เพื่อนมากก็นั่นอยู่ในกระทิง
อืม
แล้วก็อินซีครับต้นจะไม่ชอบอยู่กับที่ชอบเที่ยวชอบ
อืม
ไปนู่นไปนี่เที่ยวแบบว่าไปกินอะไรอย่างนี้
ข้าวกินข้าว
เออ นั่นแหละ แล้วก็เนี่ยจะชอบเล่นเน็ตอะไรเงี้ยครับจะหาแบบจะเป็นคนรู้เยอะแบบ รู้อะไรเยอะ แล้วก็ มีหนูอยู่เบาๆเป็นแบบ sensitive หลบในไม่ค่อยให้คนเห็นเท่าไหร่มุมนี้
ทำไมอ่ะ
มุมนี้อะครับ
อย่างหนึ่งคือขี้อายใช่ไหมที่จะแสดงความรู้สึก
ก็ไม่อายอะครับแต่
เขินอ่ะ
ถ้าความรู้สึกดีๆมันจะอาย
เออทำไมอ่ะลูก
ไม่รู้อะครับ
แล้วทำไมทีเวลาความรู้สึกไม่ดีจะเหวี่ยงนี่ไม่อายที่จะเหวี่ยงแต่กลับอายที่จะแสดงความรู้สึกดีๆทำไมอ่ะลูก
ไม่รู้อะครับมันแบบมันรู้สึกมันไม่ใช่ตัวเองอะ
หนูควรจะฝึกให้มันกลับกันนะอีกหน่อยจะอยู่ในวงการยากลูกเพราะเพราะถ้าเราแบบว่ารู้สึกจะเหวี่ยงแล้วเหวี่ยงเลยอ่ะไม่สนหน้าอินหน้าพรหมอย่างเงี้ยมันจะทำให้เราอยู่ยากทั้งๆที่เรามีความสามารถชัดเจนถูกไหมแต่ถ้าแบบว่ารู้สึกดีๆแทนที่จะไปบอกเขาทะลึ่งเขินเงี้ยเอ้า นะจริงๆแล้วคนเราอ่ะก็ชอบรับความรู้สึกดีๆจากทุกๆคนไงงั้นลองฝึกกลับกันนี่คนลองฝึกกล้าที่จะแสดงออกซึ่งความรู้สึกที่แท้จริงมันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องไปแบบพี่นอกพี่เทาหรืออะไรก็เป็นตัวเราอ่ะก็แค่พูดตรงๆพูดแบบรู้สึก สิ่งที่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยในแบบในแบบของเราเท่านั้นเองแทนที่จะไปกล้าเหวี่ยงมากกว่ากล้าแสดงความรู้สึกดีๆอะไรเงี้ย
อ๋อแต่ถ้าออกไปข้างนอกไม่กล้าเหวี่ยงมาก
แต่จริงๆไม่ค่อยไม่ค่อยเหวี่ยงกับจริงๆจังๆค่ะ
ไม่ไอการที่เหวี่ยงกันเล่นเองแหละที่แม่บอกว่าเหวี่ยงกันเล่นเองจนชินนี่แหละบางทีมันจะลืมระวังตัวเมื่อออกไปข้างนอกมันจะ จริงนะทำอะไรย้ำๆซ้ำๆอ่ะ มันจะชินแล้วมันจะชำนาญ ถึงบอกว่าเวลาคิดอะไรครีเอทีฟคิดไม่ออกพอเรื่องอะไรมานิดนึงไอ้นี่ปิ้วไปเร็วแบบว่าอีกอีกทางหนึ่งเนี่ยได้ทันทีอย่างเงี้ยเพราะว่าเราฝึกอยู่แต่อย่างนั้นไงสนุกอยู่กับการ
เลิกแล้วอ่ะ เราเลิกแล้ว
พูดจาแบบนั้นไง
เราเลิกแล้ว
พยายามฝึกลูกพยายามฝึก
ลาออก ค่ะลาออกจากวงการแล้วค่ะ
อืมวงการเหวี่ยงใช่ไหมลูก
<laughs> ใช่ค่ะ
ดีมาก
เชิญพี่แพรวครับ
แล้วพี่พี่ต้น เป็นหนูเป็นหมีมั้งไหม
หมีเป็นบางเวลาครับ
อืม
ก็จะมีแต่ว่าก็จะน้อยอย่างแบบ ห้องอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่
อืม
แต่ว่า
เจอก็ไม่สะอาด
แต่อย่างถ้า ถ้าหนังสือบางเล่มอะไรเงี้ยครับถ้าชอบก็จะอ่านซ้ำๆจะเป็นบางเรื่องอะไรเงี้ยครับ อย่างดูหนังก็จะดูอยู่กับชอบดูอยู่กับบ้านดูแบบดูซ้ำไปซ้ำมาถ้าอะไรที่ชอบมากๆอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม ดูจนจำไดอะล็อกได้หมด
ใช่ใช่จะเป็นคนแบบนั้นจะดูแบบหนังถ้าถ้าเรื่องไหนชอบจะแบบดูจนแบบ
เช่นเช่นเช่น
จำได้อะไรเงี้ยก็
มีเรื่องอะไรบ้างที่ดูจนเป็นแบบนี้
พวก อ่า fifty First Date อะไรเงี้ยพวก comedy อะไรเงี้ยครับจะชอบดูอะไรเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
Prison Break อะไรเงี้ยซีรีส์อะไรเงี้ยจะดูซ้ำไปซ้ำ
อ่า
มา
Fifty First Date ตลกอ่ะ
แฮร์รี่พอตเตอร์อะไรเงี้ยครับอ่านอยู่ได้อ่านแบบ
เออ
เล่มหนึ่งอ่านไม่รู้กี่รอบเล่มทุกเล่มอะไรเงี้ยครับก็ประมาณนั้น
แล้วหนูอ่ะ หนูมีไหม
หนูเหรอครับ ก็
นี่
มีนะจริงๆก็ก็มีนะ
รักเพื่อน
อารมณ์อ่อนไหวนะที่จริง
ไหวต้นอะไหวแต่ชอบกักชอบเก็บ
ไว้เหรอ
ไม่ไหว
ไหวไหวแต่ชอบเก็บ
อะไรของแก
แซวพี่ฮะแซวพี่
พี่แพรวอะลูก